ช่วงสนทนาของศิริราช สามร้อยหกสิบ องศาวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่ยินกันมานานแล้ว แล้วก็ได้ยินกันบ่อยด้วยนะครับ นั่นก็คืออาการโลหิตจางธาลัสซีเมีย ว่าเป็นโรคหรือไม่ แล้วคนไทยปัจจุบันนี้เป็นกันมากน้อยแค่ไหน แต่ก่อนอื่นไปชมข้อมูลนี้กันก่อนครับ โลหิตจางธาลัสซีเมียเป็นโรคเลือดที่ถ่ายทอดกันทางพันธุกรรมครับ พบมากในภูมิภาคเอเชีย สำหรับประเทศไทยนั้นล่าสุดพบประชากรที่เป็นพาหะของโรคถึงร้อยละ สามสิบห้า และมีผู้ป่วยเป็นโรคธาลัสซีเมียร้อยละหนึ่งหรือราว เจ็ดแสน ถึง แปดแสน คน และด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในสมัยนี้ก็สามารถตรวจพบคนเป็นพาหะที่มียีนธาลัสซีเมียแฝงอยู่ และยังสามารถตรวจทารกที่เป็นโรคตั้งแต่อยู่ในครรภ์ได้อย่างถูกต้องแม่นยำอีกด้วยครับ จากตัวเลขนั้นหมายถึงว่าคนไทยที่เป็นพาหะของโรคธาลัสซีเมียนั้นมีอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ แต่ไม่ได้แสดงอาการ แล้วถ้าเขามีลูกหรือรุ่นหลานต่อไปจะมีโอกาสเป็นโรคนี้มากน้อยแค่ไหน และถ้าเป็นแล้วต้องดูแลตัวเองอย่างไร เราจะป้องกันไม่เป็นโรคนี้ได้หรือไม่คำถามคงมีตามมาอีกมากมายนะครับ และผู้ที่จะให้คำตอบกับเราวันนี้ท่านเป็นประธานศูนย์ธาลัสซีเมียศิริราชครับ อาจารย์นายแพทย์ชนินทร์ลิ่มวงศ์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณชัยวัฒน์
ก่อนอื่นมีศูนย์ธาลัสซีเมียของศิริราชเลยเหรอฮะ
ฟังแล้วน่าตกใจใช่ไหมครับ
นั่นน่ะสิครับแปลว่าอะไรคนเป็นเยอะมากเลยต้องมีศูนย์มาดูแลโดยเฉพาะไหมฮะ
ทั่วประเทศไทยมีผู้ป่วยที่เป็นโรคธาลัสซีเมียเนี่ยนะครับ
ครับ
กว่า หกแสน รายครับนะครับ
แล้วพาหะอีกเยอะมากเหรอฮะ
พาหะอีกครึ่งประเทศเอาว่าง่ายๆสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห แปลว่าผมก็อาจจะเป็นพาหะอยู่
นะครับ ใช่แล้วไม่เคยตรวจใช่ไหมครับ
หรือว่าผมผมอาจจะเป็นธาลัสซีเมียเลยด้วยซ้ำไปไหม
คำว่าเป็นธาลัสซีเมียนี่คงเป็นคำที่มีความหมายกว้างเกินไปนะครับโดยปกติเวลา
ครับ
เรามีกรรมพันธุ์ของโรคโรคหนึ่งเนี่ยครับ
ครับ
ถ้ากรรมพันธุ์นั้นทำให้เกิดโรคเราเรียกว่าเป็นโรค
ครับ
แต่ถ้ากรรมพันธุ์นั้นมีอยู่ในร่างกายเราแต่ว่าไม่ได้ทำให้เรามีอาการของโรคเลย
ครับ
อย่างเนี้ยเราเรียกว่าเป็นพาหะทีนี้พาหะเนี่ยครับคุณชัยวัฒน์ก็ไม่ต้องตกใจไม่เหมือนกับพาหะของโรคเอดส์หรือโรคติดต่อ
ครับ
พาหะเป็นคำที่แพทย์ใช้หมายความว่าคุณมีกรรมพันธุ์ของโรคโรคหนึ่งนะแล้วก็ถ่ายทอดไปสู่บุตรหลานได้
ซ่อนอยู่ในตัว พร้อมจะถ่ายทอดอ๋อ
แต่ว่าไม่ถ่ายทอดโดยการบริจาคเลือดหรือให้เลือด
ครับ
ผู้ที่เป็นพาหะเนี่ยจะมีสุขภาพของร่างกายเป็นปกติทุกประการคือเป็นคนไทยที่แข็งแรงไม่จางแน่นอนครับ
เลือดเลือดไม่จางใช่ไหมฮะ ครับอ่า
นอกจากเลือดไม่จางแล้วเนี่ยพาหะยังมักจะต้องได้รับคำแนะนำว่าจะไม่ซีดลง
ครับ
จะไม่ต้องทานอาหารพิเศษใดๆไม่ต้องทานยาใดๆเลย
อืม เพราะฉะนั้นสบายใจเรื่องนี้ไปได้
นะครับใช่ครับใช่ครับ
ถึงจะเป็นพาหะไม่เป็นพาหะ ก็อย่างที่อาจารย์ว่าถ้าเป็นพาหะก็จะก็จะ
ไม่เป็นไรครับผม
ก็จะชีวิตปกติ
เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นพาหะก็มีสุขภาพแข็งแรงแต่คราวนี้ถ้าเกิดผู้ที่เป็นพาหะสองคนมาใช้ชีวิตร่วมกันคุณพ่อคุณแม่แล้วตัดสินใจมีบุตร
ครับผม อ้าว ครับผม
ตรงนี้ลูกได้รับมาสองกรรมพันธุ์เนี่ยจะเกิดโรคขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเขียนอธิบายให้ดูนิดหนึ่งนะครับผมครับ
อ๋อ ดีฮะดีฮะ ดีครับ เชิญเลยครับ
สมมุติว่าเราเขียนแทน
ฮะ
กรรมพันธุ์ของบิดานะครับ
ครับ
ว่ามีสองกรรมพันธุ์
ครับ
แล้วก็มารดามีสองกรรมพันธุ์
ครับ
กรรมพันธุ์หนึ่งของบิดานี้เป็นกรรมพันธุ์ธาลัสซีเมีย
คือสีดำอันนี้นะฮะ
ส่วนอีกกรรมพันธุ์หนึ่งเป็นกรรมพันธุ์ปกติ
ครับ
กรรมพันธุ์ของมารดากรรมพันธุ์หนึ่งเป็นกรรมพันธุ์ธาลัสซีเมีย
ครับ
ส่วนอีกกรรมพันธุ์หนึ่งปกติ
ครับ
อันนี้คุณชวัฒน์ก็จะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นพาหะคือปกติแข็งแรงนะครับ
ครับ อืม
ถ้าบุตรได้กรรมพันธุ์ปกติจากคุณพ่อและคุณแม่ บุตรก็ปกติ
ปกติทั้งคู่ฮะ
ถ้าบุตรได้กรรมพันธุ์ปกติจากคุณพ่อและกรรมพันธุ์ธาลัสซีเมียจากคุณแม่
ครับ
หรือกรรมพันธุ์ปกติจากคุณแม่ กรรมพันธุ์ธาลัสซีเมียจากคุณพ่อ
ครับ
ก็ยังปกติอยู่ดี
ก็ถือว่าเป็นพาหะ
ก็เป็นพาหะแต่ทั้งหมดเนี่ยครับปกติหมดเลยนะครับปกตินะครับนี่ปกติ
ใช่ไหมฮะ ครับ ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามกรรมพันธุ์ธาลัสซีเมียถูกถ่ายทอดจากบิดาและมารดามาพร้อมกันเนี้ยครับ
อ๋อ
อย่างนี้จึงจะเกิดโรคขึ้น
ก็คือหนึ่งในสี่ที่มีโอกาสจะเป็นโรค
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปเนี่ยครับงั้นถ้าเรารู้ก่อนว่าเราเป็นพาหะหรือเปล่าเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะหลีกเลี่ยงการมีลูกเป็นโรค
ครับ ครับผม
ตอนนี้เนื่องจากพาหะไม่ทราบคนที่ปกติทั่วไปก็มีโอกาสเป็นพาหะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าไม่ตรวจจะไม่ทราบ
อืม ครับ อ๋ออุ๊ย
หลายคนก็จะไปรู้ตอนมีลูกคนแรกเป็นโรคธาลัสซีเมียไปแล้ว
อ๋อเพิ่งมารู้
ครับ
อ๋อ ฉันเป็นพาหะอยู่ก็เลยถ่ายทอดไปที่ลูก
ใช่ครับนะครับ
แล้วคนส่วนใหญ่จะไม่ตรวจใช่ไหมฮะ
คนส่วนใหญ่จะไม่มีไม่ไม่ไม่ค่อยตรวจด้วยเหตุนี้จึงต้องมีศูนย์ ส่วนหนึ่งของประโยชน์ของการมีศูนย์ที่ศิริราชเนี่ยครับก็เพื่อสนับสนุนให้มีการตรวจที่เป็นระบบ
ครับ ครับผม
หมายความว่าในปัจจุบันนั้นถ้าท่านมาฝากครรภ์ท่านได้รับการตรวจแน่นอนว่าท่านมีพาหะธาลัสซีเมียหรือเปล่า
อืม
คือท่านจะได้ทราบว่าความเสี่ยงต่อการมีบุตรในอนาคตนั้นมีไหม
อื ม
แต่ส่วนมากตั้งครรภ์แล้วมาฝากท้องนั่นแหละจึงจะเป็นจุดที่มาพบแพทย์เป็นครั้งแรก
นั่นแหละ แล้วถึงจะรู้ใช่ไหมฮะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้การตั้งเป็นศูนย์แบบนี้แล้วบอกคนไทยเป็นพาหะเยอะ แถมเป็นโรคก็เยอะตั้ง หกเจ็ดแสนคนเนี่ย ทำไมคนไทยเป็นเยอะฮะ
กรรมพันธุ์เนี่ยเป็นลักษณะที่ มีการเปลี่ยนแปลงมาตามธรรมชาติกรรมพันธุ์ธาลัสซีเมียนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงมาในอดีตนานมากแล้วนะครับ
ครับ ครับ
และเราเชื่อว่าการที่บุคคลบางคนเป็นพาหะธาลัสซีเมียเนี่ยจะทำให้มีโอกาสที่จะเป็นโรคไข้ป่าหรือมาลาเรียชนิดรุนแรงเนี่ย
อืม
น้อยลง
อ๋อเหรอฮะ
เพราะฉะนั้นโดยหลักของวิวัฒนาการในธรรมชาติเนี่ยเมื่อก่อนบริเวณใดในโลกนี้ที่มีมาลาเรียชุกชุมเนี่ย
ครับ
ก็จะมีพาหะของธาลัสซีเมียเนี่ยอยู่เยอะด้วย
อืม
ประเทศไทยก็เป็นบริเวณหนึ่งแถบเส้นศูนย์สูตรที่ในสมัยดึกดำบรรพ์เนี่ยครับ
ครับ
เราถูกมาลาเรียรุกราน
ครับ
ติดเชื้ออยู่เยอะมาก เพราะฉะนั้นประชาชนในแถบเราก็จะสะสมกรรมพันธุ์ธาลัสซีเมียเอาไว้
อ๋อ
ตั้งแต่อดีต นะครับอันนี้ก็เหมือนกับสมบัติที่บรรพบุรุษของเราส่ง
ด้วยภูมิภาคนี้ใช่ไหมฮะ
ต่อมาให้เราใช่ครับ นะครับ ซึ่งกรรมพันธุ์ในแต่ละเชื้อชาติในแต่ละบริเวณของโลกนี้ก็จะแตกต่างกันไป
ครับ
ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆนั้น
ฝั่งยุโรปฝรั่งอะไรนี้เขาเป็นไง
ก็จะไม่มีก็จะไม่ค่อยมีความผิดปกติที่เรียกว่าธาลัสซีเมียนี้ เพราะฉะนั้นธาลัสซีเมียในประเทศไทยก็จะมีความซับซ้อน ไม่ได้แปลว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นพาหะต้องมีลูกเป็นโรครุนแรงทุกรายไม่ใช่
ครับ
บางคู่แม้แต่คุณพ่อคุณแม่เป็นพาหะแต่ลูก จะเป็นโรคที่รุนแรงน้อยมากหรือแม้แต่ไม่เป็นโรคเลยก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้
ครับผม
คำว่าเป็นพาหะรุนแรงเนี่ยแปลว่าอะไรฮะ
แปลว่าการสร้างเม็ดเลือดแดงเนี่ยจะต่ำมากหรือว่าไม่สร้างเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเด็กเป็น
อ๋อ แต่ยังไม่ถือว่าเป็นเป็นเป็นโรค
เพราะเขามีกรรมพันธุ์ปกติอยู่หนึ่งกรรมพันธุ์ด้วยเพราะฉะนั้นกรรมพันธุ์ปกติก็จะทำหน้าที่สร้างเม็ดเลือดให้
อื ม ครับผม
นะครับแต่ถ้าเป็นโรคแล้วเนี่ยแล้วกรรมพันธุ์นั้นเป็นชนิดรุนแรงเนี่ยเด็กเหล่านั้นจะแทบจะสร้างเม็ดเลือดแดงไม่ได้เลยหรือสร้างมาแล้วก็แตกหมดเพราะฉะนั้นเด็กจะโลหิตจางหรือซีดตั้งแต่เด็กๆชนิดที่รุนแรงที่สุดเนี่ยครับ
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ เป็นไงฮะ
ทารกจะซีดตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ก็คือแทบไม่มีเลือดเลยจะเป็นเด็กที่เราเรียกว่าเด็กบวมน้ำ
อืม ครับ
นั้นการตั้งครรภ์เช่นนั้นนอกจากทารกจะไม่รอดชีวิตแล้วเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อมารดาที่ตั้งครรภ์เช่นนั้นด้วย
โอ้โฮ โอ้ เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่
นะครับ
นี้ให้ความเข้าใจเรื่องโรคนี้นิดหนึ่งครับ เพราะเรารู้ว่าโลหิตจางตัวซีดใช่ไหม ธาลัสซีเมีย จริงๆแล้วเป็นยังไงแน่ ทำไมถึงเรียกว่าเป็นธาลัสซีเมียหรือโลหิตจางมันมันเกิดจากอะไรฮะ
ครับผม ครับโรคธาลัสซีเมียเนี่ยเป็นโรคเลือดจางที่เกิดขึ้นจากปัจจัยทางกรรมพันธุ์
ครับ ครับ
นะครับจริงๆเลือดจางนั้นมีหลายสาเหตุในประชากรไทยก็จะมีทั้งขาดธาตุเหล็ก
อืม ครับ
มีทั้งขาดโปรตีนหรือขาดอาหาร
อืม
นะครับแต่ธาลัสซีเมียเป็นปัญหาทางกรรมพันธุ์
ครับ
หมายความว่าคนที่เป็นเนี่ยถูกกำหนดมาแล้ว ว่าบริเวณที่สร้างเลือดคือไขกระดูกในร่างกายเราเนี่ยครับ
ครับ ซึ่งสร้างเม็ดเลือด
สร้างเม็ดเลือดออกมาเป็นเม็ดเลือดที่ผิดปกติ
ผิดปกติแปลว่าอะไรฮะเป็นยังไงฮะ
เพราะฉะนั้นเม็ดเลือดนี้จะมีขนาดเล็กนะครับผมยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยนะครับอันนี้คือเม็ดเลือดแดงของคนปกติถ้าเรามาดูในกล้องจุลทรรศน์เราจะเห็นว่าเม็ดส่วนมากจะต้องกลม
ครับ ครับผม ฝั่งนี้นะฮะ ครับ
มีขนาดไม่เล็กหรือใหญ่เกินไปแล้วก็จะต้องติดสีชมพูเนี่ยค่อนข้าง
ครับ
ใหญ่แต่ถ้าเราดูเม็ดเลือดแดงทางด้านนู้นเนี่ยเป็นเม็ดเลือดแดงจากคนไข้ที่เป็นธาลัสซีเมียเราจะเห็นอย่างชัดเจนว่าเม็ดเลือดแดงมีขนาดค่อนข้างแตกต่างกันมีรูปร่างแตกต่างกันเห็นไหมครับ
กลมๆอ๋อใช่ใช่ใช่
นะครับ มีเล็กมั่งไม่กลมแล้วก็มีลักษณะการติดสีที่ผิดปกติ
อืม ทำไมตรงกลางมีเป็นจุดแดงๆอยู่ตรงกลาง
นะครับใช่ครับอันนั้นเกิดจากลักษณะของความผิดปกติในเม็ดเลือดแดงเองนะครับ
อ๋อ บางอันบางเม็ดก็ไม่มีอะไรเงี้ยนะ
บางเม็ดก็ดูผิดปกติมันเม็ดเลือดแดงเหล่านี้ครับจะมีอายุสั้นและแตกง่ายเพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจด้วยตาเนี่ยเราก็จะพอบอกได้ว่าคนไข้นี้น่าจะเป็นพาหะของธาลัสซีเมียหรือเป็นโรคธาลัสซีเมีย
คือ ฮะ อ๋อ ดูจาก
นะครับ
กายภาพภายนอกได้ไหมฮะ คือไม่เอากล้องมาส่องดูคนนี้ขาวมากเลยขาวเนี่ยซีด
ถ้าเป็นพาหะ ครับ คนไข้ที่เป็นโรคธาลัสซีเมียแล้วเป็นจนมีอาการรุนแรงในระดับหนึ่งเนี่ยครับ จะมีลักษณะอาการแสดงภายนอกที่พอเห็นได้
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นการเจริญเติบโตจะไม่เท่ากับคนอื่นเพราะความซีดนั่นเอง
เติบโตด้านไหนฮะ
จะตัวเตี้ย
อ๋อ
อันที่สองก็คือว่าเนื่องจากเม็ดเลือดแดงแตกอยู่สม่ำเสมอ
ครับ
ตาขาวนะครับก็จะมีออกเฉดสีเหลืองคือมีลักษณะเหมือนกับดีซ่าน
อืม อ๋อแต่ว่าไม่ใช่ดีซ่านนะตัวไม่เหลืองตาเหลือง
อยู่ตลอดเวลา ก็คือดีซ่านนั่นแหละครับดีซ่านเหลืองแต่จะเหลืองที่ตาชัดเจนนะครับอวัยวะที่สร้างเลือดแทนไขกระดูกก็จะเป็นตับกับม้ามฉะนั้นคนไข้เหล่านี้ก็อาจจะมีตับโตม้ามโต
อ๋อ อืม
เป็นลักษณะแบบ พุงยื่นท้องมาให้เห็นนะครับแล้วก็ลักษณะของกระดูกก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากมีการพยายามสร้างเม็ดเลือดเพื่อมาทดแทน
ครับ อืม ครับ
ของที่สร้างได้น้อย
อืม
ลักษณะแบบนี้สมัยก่อนเราพบบ่อยมากเพราะการรักษานั้นยังไม่ค่อยเข้มข้น
ครับ
งั้นคนที่ได้เลือดไม่เพียงพอจะมีรูปร่างลักษณะหน้าตาเป็นแบบนั้นหมดเลย
อื
แต่ในปัจจุบันเนี่ยครับเมื่อการรักษาดีมากเนี่ย
ครับ
ถ้าเรารักษาอย่างเพียงพอเนี่ยการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเหล่านั้นก็จะแทบจะไม่เห็น คุณชัยวัฒน์อาจจะเดินสวนกับผู้ป่วยที่เป็นโรคธาลัสซีเมียที่รุนแรงแต่รับเลือดสม่ำเสมอ
อืม ครับ
คุณชัยวัฒน์จะบอกไม่ได้เลยว่าเขาเป็นโรคธาลัสซีเมียที่รุนแรงเพราะเขาก็จะเหมือนคุณทุกประการ
อืม
แต่คนไทยหลายคนจะมองความซีดว่าเหลือง เพราะฉะนั้น
ครับ
พ่อคุณแม่คนใดที่รู้สึกว่าลูกฉันดูเหลืองๆนะท่านต้องสงสัยว่าจริงๆลูกท่านอาจจะโลหิตจางก็ได้นะ
อืม อืม
แต่ท่านอาจจะมองเป็นภาพว่าดูเหลืองๆ
ครับ ครับ การที่จะบอกว่าคนคนนี้ป่วยคนนี้เป็นมากน้อยรุนแรงเนี่ย
ครับ
นอกจากเราดูอาการภายนอก เดี๋ยวนี้ไม่รู้แล้ว
เราก็จะใช้ตรวจเลือด
ต้องตรวจเลือด
ครับ
ตรวจเลือดคือเจาะมาตรวจอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมี เจาะมาตรวจครับผม ส่วนมากก็จะเป็นการเจาะจากแขนแล้วก็จะใช้เกณฑ์ในการวัดความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงว่า
ครับ อืม
สูงปานกลางต่ำ เกณฑ์ปกติเนี่ยผู้ชายและผู้หญิงก็ควรจะเกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าความเข้มข้นของสารในเม็ดเลือดแดงหรือที่เรียกว่าฮีโมโกลบินนั้นต่ำลงมามาก
ครับ
ก็จะยิ่งถือว่าโรคนั้นรุนแรงมาก
อื
แล้วเราก็จะสามารถไปตรวจเพิ่มเติมอีกหลายชนิด
ม
เช่นตรวจวัดชนิดของฮีโมโกลบินในเลือด
ครับ
รวมถึงไปตรวจกรรมพันธุ์โดยตรงเลย ดี เอ็น เอ
ฮะ
เพื่อดูว่าธาลัสซีเมียนั้นเป็นชนิดรุนแรงหรือไม่ นั้นในผู้ป่วยแต่ละรายเราจะสามารถบอกอย่างละเอียดเลยว่า
ครับ
เป็นกรรมพันธุ์ชนิดใด
อืม
กรรมพันธุ์ชนิดนั้นน่าจะไปในทางรุนแรงหรือไม่ แล้วก็ถ้าตรวจในครอบครัวก็จะบอกได้ด้วยว่ากรรมพันธุ์ไหนได้มาจากพ่อกรรมพันธุ์ไหนได้มาจากแม่
อ๋อ ฮะ เหรอฮะ ชี้ชัดเลยใช่ไหมฮะโอ้โห
ครับผมนะครับ
บอกได้ละเอียดมากงั้นถ้าบอกว่าโรคนี้เป็นโรคที่น่ากลัวไหม
ครับครับ
อันตรายไหมเนี่ย คุณหมอจะว่าไง
ถ้าเราวินิจฉัยได้ตั้งแต่ต้นตอนที่คนไข้ยังไม่ได้มีอาการของโรคมากเลยนะครับ
ครับ อืม
ผมคิดว่าการรักษาในปัจจุบันนั้นเราทำได้ดีมาก
ครับ
ทำได้จนถึงหายขาดด้วยซ้ำไป
เหรอฮะ
นะครับแต่
แม้ว่าจะอยู่ในกรรมพันธุ์อยู่ในเลือดของเราเนี่ยนะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับนะครับ
ครับ
เพราะว่าโรคเลือดเนี่ยเป็นโรคที่คนไข้โชคดีอยู่หนึ่งอย่าง คือเราสามารถที่จะรักษาให้หายขาดโดยการเอาไขกระดูกของคนที่ไม่ได้เป็นโรค
ครับ อืม
ไปปลูกถ่ายให้กับเขาคนที่เป็นโรค
โอ้โฮ
แล้วก็ร่างกายเขาก็จะสร้างเลือดโดยอาศัยไขกระดูกของผู้บริจาคทดแทนเพราะฉะนั้นอันนี้ครับเราเรียกปัจจุบันเราเรียกว่าการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดแดง
อ๋อ เหรอครับ โอ้โฮฟังดูฟังดูไฮเทคมาก
นะครับซึ่ง ฟังก็ค่อนข้างไฮเทคแต่จริงๆเป็นวิธีที่โลหิตแพทย์เนี่ยครับใช้การรักษานี้มา สิบยี่สิบ ปีและค่อนข้างนานละนะครับแล้วใช้รักษามากกว่าหนึ่งโรคด้วยไม่ใช่แค่ธาลัสซีเมีย
อ๋อ เหรอครับ อ๋ออ้าว
นะครับ
วิธีรักษาทำได้กี่วิธีครับ
ครับเอาเอารักษาหายขาดก่อนนะครับ
เอารักษาหายขาดคือ
รักษาหายขาดเลยเนี่ยคือจะเลือกใช้ในเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นรุนแรงเท่านั้น
ครับผม
เพราะการรักษามีความเสี่ยงจึงเหมาะสำหรับคนที่ทางเลือกอื่นน่าจะไม่ดีสำหรับเขา
อืม ก็คือปลูกถ่ายไข ไขกระดูกเนี่ยนะครับ
คือปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดเราจะเลือกโดยปกติเราจะเลือกพี่น้องของคนไข้ที่มีไขกระดูกเข้ากันได้กับเขาในทางกรรมพันธุ์
วัดยังไงครับ ดูยังไงครับว่าเข้ากันได้
เป็นการตรวจกรรมพันธุ์ ดี เอ็น เอ
อ๋อ
นะครับว่าเข้ากันได้ไขกระดูกต้องเข้ากันได้จึงจะบริจาคได้
ครับ ควรจะเป็นญาติกันใช่ไหม พี่น้องชิดใกล้ชิดกัน
ควรจะเป็นพี่น้องพ่อแม่เดียวกันเลยใช่ครับพ่อนะครับโอกาสนั้นจะดีที่สุดนะครับ
อ๋อ ถ้า ถ้าลูกคนเดียวทำไงครับ
ลูกคนเดียวก็จะมีปัญหาว่าจะต้องไปรอผู้บริจาคในธนาคารไขกระดูกที่มีผู้บริจาคไว้ทั่วโลกอย่างนี้เป็นต้น
โอ้ เอาล่ะ
นะอัน
ไขกระดูกคือตรงไหนยังไงครับ
ครับ ไขกระดูกเนี่ยครับมีอยู่ในส่วนกลางเลยยกตัวอย่างกระดูกผมท่อนแขนเนี่ยนะครับ
ครับ
จะมีส่วนผิวข้างนอกแล้วก็มีช่องข้างใน
ฮะ อ๋อ ที่เป็นกลวงๆข้างในยาวๆนี่นะครับ
ช่องข้างในเป็นกลวงๆช่องข้างในเนี่ยครับมันจะมีส่วนที่เรียกว่าไขกระดูกมันเป็นเซลล์บวกกับไขมันเป็นน้ำสีเหลืองๆปนเลือดอยู่ข้างในถ้าเราใช้เข็มเจาะลงไปเนี่ยครับเราจะดูดออกมาได้เป็นเหมือนกับเลือดเลยตำแหน่งที่เราเก็บไขกระดูกบ่อยๆก็คือที่กระดูกบั้นเอว
อ๋อ ครับ ครับบั้นเอวตรงนี้
นะครับกระดูกเชิงกรานตรงนี้นะครับคนไข้ก็จะผู้บริจาคก็จะไปเข้าห้องผ่าตัดแล้วก็
ฮะ อืม
ฉีดยาชาใช้เข็มเจาะแล้วก็ดูดมาเก็บไว้
ครับ ดูดคือเอาเข็มทิ่มเข้าไปเจาะดูดออกมา
เอาเข็มเลยเอาเข็มเลยแล้วก็ดูดแล้วก็ดูดออกมานะครับ
แต่ก็ไม่ต้องไม่ต้องผ่าเปิดอะไรใหญ่เจาะเจาะเท่านั้น
ไม่มีการผ่าครับเหมือนการเจาะแต่เจาะด้วยเข็มใหญ่หน่อยนะครับแล้วหลังจากนั้นไขกระดูกนี้ก็จะไปเก็บไว้
อ๋อ ครับ
นะครับในที่เย็นมาก
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามคนไข้พร้อมที่จะมารับการบริจาคคนไข้ก็จะได้รับการให้ยายาก็เป็นยากลุ่มเคมีบำบัด
ครับ
ซึ่งจะไปทำลายไขกระดูกของเจ้าตัวก่อน
ทำลายไขกระดูกเดิม
ทำให้เกิดที่ว่างในโพรงกระดูกเสร็จแล้วเอาไขกระดูกของผู้บริจาคเนี่ยให้ไปเหมือนให้น้ำเกลืออย่างเงี้ยครับให้เข้าไปไขกระดูกนั้นก็จะไปตามที่ว่างไปอาศัยอยู่แล้วก็เริ่มสร้างเม็ดเลือดผลิตเม็ดเลือดที่ปกติขึ้นมา
อืม ครับ ก็คือเจาะทะลุกระดูกไปตรงโพรงนั่นใช่ไหม
ไม่เจาะครับ
หรือไม่ฮะ
เหมือนให้น้ำเกลือก็คือแทงเส้นเลือดดำเท่านั้นเอง
อ๋อเหรอฮะ เข้าเส้นเลือดธรรมดาแต่มันจะไปที่ช่องนั้นเอง
ครับเข้าเส้นเลือดดำ แต่จริงๆคงไม่ใช่เส้นนี้เขามักจะใช้เส้นที่คอนะครับที่ที่ไหล่
อ๋อเหรอฮะก็จะไปเส้นนั้นเอง
ครับผมคนไข้ที่รักษาด้วยวิธีนี้เนี่ยครับกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะหายขาดจากโรค
อ๋อ หมายถึงว่าไขไขไขกระดูกที่รับบริจาคมาก็จะสร้างเม็ดเลือดได้ปกติไปจนชั่วชีวิตอย่างนี้ไหม
ครับเขา ใช่ครับเขาจะได้กรรมพันธุ์ของผู้บริจาคมาทดแทนกรรมพันธุ์ของเขา
โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยฮะ
นะครับ นะแต่การรักษานี้ก็มีข้อจำกัดอยู่บ้างหนึ่งก็คือเรื่องต้องมีผู้บริจาคที่กรรมพันธุ์เข้าได้มันไม่ใช่ทุกคนรักษาได้
ครับ อืม พ่อแม่บริจาคให้ลูกได้ไหมฮะ
พ่อแม่จะเหมือนกับลูกกรรมพันธุ์จะเหมือนกับลูกเพียงครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปจะไม่ใช่คำแนะนำมาตรฐาน
อืม ครับ
แต่ในปัจจุบันก็มีความพยายามมากขึ้นว่าจะลองทำแบบแมทช์กันแค่ครึ่งเดียวนะครับก็คิดว่ามีความสำเร็จมากขึ้นในอนาคตเราคงต้องดูต่อไป
อื ม ทำไมพี่น้องถึงให้กันได้พอดีฮะ พี่น้องอาจจะเป็นพาหะ แล้วก็จะต้องมาตรวจไหม หรือว่ามันต้องเป็น
พาหะเราไม่กลัวถึงเราจะเปลี่ยนคนไข้ที่เป็นโรคให้กลายเป็นพาหะก็ไม่เป็นอะไร
เหรอฮะ อ๋อ
ขอให้กรรมพันธุ์นี้เข้ากันได้คราวนี้กรรมพันธุ์เข้ากันได้นี่สำคัญมากเพราะว่าถ้ากรรมพันธุ์เนี่ยเข้ากันไม่ได้เวลาให้ไขกระดูกไปปั๊บร่างกายของคนไข้จะปฏิเสธไขกระดูกนั้น
ครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็จะเกิดภาวะปฏิเสธไขกระดูกก็จะล้มเหลวกลับไปเป็นโรคเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คืออันตรายที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะทำสำเร็จ
อ๋อฮะ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
การปลูกถ่ายไขกระดูกหรือเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดจะมีอัตราการตายอยู่ด้วย
โอ้โห
หรือผลข้างเคียงจากการทำไม่สูงนักเมื่อเทียบกับอัตราที่จะสำเร็จ
ครับผม
แต่เป็นเป็นความเสี่ยงที่ผู้ที่จะได้รับการรักษานี้ต้องทราบถ้าเรารักษาด้วยวิธีนี้ไม่ได้
ครับ
เช่นไม่มีผู้บริจาค
อืม
คนไข้ที่เป็นรุนแรงต้องให้เลือดเท่านั้น
ให้เลือดยังไงฮะถ่ายเลือดเดิมออกแล้วให้เลือดใหม่หรือว่าเป็นวิธีไหน
นะครับเพราะฉะนั้น ก็คือเลือดเดิมไม่เอาออกเพราะเลือดเดิมนี้ก็จะแตกไปตามกาลเวลารวดเร็วกว่าคนอื่นอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
แต่ทุกๆ สามถึงสี่ สัปดาห์ของชีวิตคนไข้ก็จะต้องมาที่โรงพยาบาลแล้วก็ให้เลือด
โอ้โห มาทุกแทบจะทุกเดือนอะ
ปีหนึ่งสิบเจ็ดครั้ง
ปี โอ้โห
นะครับ
ให้ครั้งหนึ่งเยอะแค่ไหนครับ
ให้ครั้งหนึ่งตามน้ำหนักตัวตอนเป็นเด็กตัวเล็กๆก็ให้ปริมาณน้อยหน่อย
อืม ครับ
ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ซีซี พออายุมากขึ้นปริมาณเลือดก็จะมากขึ้น
ครับ
นอกเหนือจากการให้เลือดแล้วเนี่ยครับเมื่อเราให้เลือดไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราต้องเริ่มขับธาตุเหล็ก
อืม
ออกจากร่างกายของคนไข้ด้วยเนื่องจากว่าเลือดหนึ่งถุงที่ให้ไปมีธาตุเหล็กเกินกว่าความจำเป็นของร่างกายไปมาก
ทำไมฮะ อืม
เพราะฉะนั้นเหล็กก็จะเริ่มสะสมแล้วก็เกินในร่างกายของคนไข้
ครับ
ทำให้เราต้องให้ยาขับเหล็ก ซึ่งต้องให้คู่ไปตลอดชีวิตเลยกับการให้เลือด
อือฮึนี่กรณีที่ไม่สามารถปลูกถ่าย
นะครับ อันนี้คือกรณีที่รุนแรงแต่ปลูกถ่ายไม่ได้นะครับ
ไขกระดูกเอ่อรุนแรงต้องเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
ถ้าไม่รุนแรงมีวิธีอื่น
ถ้ารุนแรงปานกลางหรือรุนแรงน้อยการรักษาคือให้เลือดเฉพาะเมื่อจำเป็นเท่านั้น
ครับ
คราวนี้คนไข้เหล่านี้ก็จะมีความจำเป็นเกิดขึ้นเขาอาจจะซีดเพียงเล็กน้อยแต่ว่าคนไข้ละคนไข้หรือเด็กเหล่านี้ไปโรงเรียนได้เหมือนเพื่อนอาจจะเล่นพละได้เท่าเทียมเพื่อนด้วยซ้ำไป
เมื่อไหร่ฮะ ครับ อืม ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามเป็นหวัดติดเชื้อเขาจะซีดลงละ เพราะร่างกายเขาทนต่ออของพวกนี้ไม่ได้นะครับ
อ๋อ ครับ
ก็จะเม็ดเลือดแดงแตกมากขึ้น ปัสสาวะสีเข้มซีดลงเหนื่อย เมื่อนั้นต้องให้เลือด เพราะฉะนั้นคนที่เป็นรุนแรงปานกลางเนี่ยก็ให้เลือดเป็นระยะแต่ไม่ต้องทุกเดือน
อืม ไม่ใช่สิบเจ็ดครั้งต่อปี
นะ อาจจะปีละ สี่ห้า ครั้ง
ครับ
คนที่เป็นน้อยเผลอๆไม่ต้องให้เลือดเลย มีชีวิตปกติเดินผ่านกันเราก็จะเห็นว่าเขาซีดหน่อยแต่ถามว่าคุณรู้สึกไง
อ่า อืม
เขาก็จะบอกเขาก็รู้สึกเขาแข็งแรงดีนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามมีการเจ็บป่วยอย่างอื่นมาแทรกซ้อนโอกาสที่จะซีดจนต้องให้เลือดก็อาจเกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นคนไข้ที่รุนแรงน้อยรุนแรงน้อยนะครับส่วนผู้ที่เป็นพาหะย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่เป็นอะไรเลย
อ๋ออันนี้อันนี้คือรุนแรงน้อย ครับผม ฮะ
ปกติทุกประการ
ทุกคนไทยทุกคนจำเป็นต้องตรวจเพื่อรู้ว่าตัวเองเป็นพาหะ
ครับผมถามถามผมว่าจำเป็นต้องตรวจไหม
ครับ
เอาว่าท่านที่ยังคิดจะมีบุตรในอนาคตท่านควรทราบถูกไหมครับ
อ่า ควรรู้ตัวไว้
ควรรู้แล้วรู้เร็วเนี่ยดีกว่ารู้ช้า
อ้าว ถ้ารู้ว่าผมเป็นพาหะถ้าผมจะมีลูกอีกคนนึงเป็นไหมคราวนี้ก็จะรู้ความเสี่ยงแล้วที่ลูกจะเป็นไม่เป็น
ครับผม ครับ ใช่ครับใช่ครับเราจะได้รู้
ทีนี้ถ้าถ้ามีลูกคือพาหะพาหะหรือพาหะอีกคนไม่ใช่พาหะก็แล้วแต่มามาแต่งงานกันมีลูก
ครับ
ตอนที่อยู่ในท้องเนี่ยตอนตั้งครรภ์เนี่ยตอนนั้นตรวจอะไรบ้างฮะ
ตอนนั้นเราก็จะตรวจความเข้มข้นของเลือด
ครับ
ขนาดเม็ดเลือดว่าเล็กหรือใหญ่แค่ไหนแล้วก็ไปตรวจถ้าสงสัยต่อไปก็จะไปตรวจพิเศษเป็นชนิดของฮีโมโกลบินเนี่ยครับเพื่อให้รู้ว่า
ครับ ครับ
เป็นมีกรรมพันธุ์ของธาลัสซีเมียหรือเปล่า
เด็กเด็กอยู่ในครรภ์นี่เขาตรวจยังไงครับ
เด็กอยู่ในครรภ์มารดาเนี่ยเราจะตรวจต่อเมื่อเราทราบแล้วว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นคู่ที่เสี่ยง
ครับ
นะครับคราวนี้ในกรณีเช่นนั้นเราจะให้คำปรึกษาแนะนำว่ามีโอกาสนะที่จะตรวจได้ว่าทารกในครรภ์เนี่ยแข็งแรงหรือเป็นโรค
ครับ
นะครับ
จะรู้ไหมครับว่ามีโอกาสเป็นประเภทรุนแรงนะอันนี้อันตรายอะไรเงี้ย
เราจะพยายามเต็มที่โดยการตรวจกรรมพันธุ์แล้วทำนายความรุนแรง
อ๋อ
นะครับ ในบางครั้งเราก็จะบอกว่าคำทำนายนี้น่าจะแม่นยำนะเพราะว่ารุนแรงแน่ๆแต่ในบางครั้งเราก็จะบอกว่า
ครับ อืม
ก้ำกึ่งนะ
ครับ
คุณหมออาจจะบอกได้ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คราวนี้
ครับ
วิธีการตรวจนะครับเมื่อเรารู้ว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นคู่ที่เสี่ยงต่อการมีลูกแล้วเนี่ยและคุณพ่อคุณแม่อยากตรวจเนี่ย
ครับ
สูติแพทย์ก็จะดำเนินการตรวจซึ่งตรวจได้หลายระยะของการตั้งครรภ์
อืม
นะครับตรวจโดยการ ใช้เข็มเล็กๆเจาะผ่านหน้าท้องหรือช่องคลอดคุณแม่แล้วเอาชิ้นเนื้อรก
ครับ
มาตรวจตั้งแต่ประมาณสามเดือนของการตั้งครรภ์
อืม
หรือรอไปอีกสักนิดแล้วเจาะเอาน้ำคร่ำซึ่งเป็นน้ำที่อยู่รอบตัวเด็กในถุงน้ำคร่ำ
ครับ
หรืออีกสักนิดแล้วก็เจาะไปที่สายสะดือโดยตรงได้ทั้งเลือดแล้วก็ได้ ดี เอ็น เอ หรือพันธุกรรมมาตรวจ
อ๋อ
การตรวจ สองสาม อย่างนี้สูติแพทย์จะเป็นผู้พิจารณาว่าเหมาะกับคู่ไหน นะครับแต่ผลลัพธ์เนี่ยเหมือนกันคือเราจะบอกคำตอบกับคุณพ่อคุณแม่ว่า
อืม
ลูกที่คุณตั้งครรภ์อยู่นี้เนี่ย เป็นโรค หรือปกติ
ครับ
ถ้าเป็นพาหะก็ต้องถือว่าปกติด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่าเป็นโรคหรือปกติ
ใช่ครับ ถ้าเป็นโรคแล้วรุนแรง
ถ้าถ้าเป็นปกติยังไงก็ต้องคลอดแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นโรคและเป็นโรคชนิดที่รุนแรงเนี่ยครับ
อ่าครับ ทำไงต่อฮะ
ในในปัจจุบันเนี่ยครับนโยบายระดับชาติเนี่ยก็ให้ทางเลือกกับคุณพ่อคุณแม่คู่นั้นว่าจะดำเนินการตั้งครรภ์ต่อไป
อืม ครับ
ซึ่งเป็นทางเลือกปกติตามธรรมชาติ
ครับ
ในกรณีเช่นนั้นก็จะต้องเตรียมกุมารแพทย์ไว้ดูแลเขาเมื่อเขาเกิดขึ้นมาคุณพ่อคุณแม่ต้องเตรียมตัวและเตรียมใจเตรียมทรัพยากรที่จะดูแลเขา
อืม ครับ
กับทางเลือกที่สองคือหยุดการตั้งครรภ์นะครับ
อืม
มันเป็นทางเลือกที่ลำบากใจสำหรับคุณพ่อคุณแม่แต่ในประสบการณ์ผมคิดว่าคุณพ่อคุณแม่หลายคนเล็งเห็นเลยว่าถ้าลูกคลอดออกมาแล้วเป็นโรครุนแรงนั่นยิ่งลำบากใจเขาซะยิ่งกว่าแล้วอาจจะลำบากกับเด็กด้วย
ใช่ฮะ อืม ครับ
เพราะฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่ในปัจจุบันคู่ของคนไทยนะครับจำนวนมากเลย เลือกยุติการตั้งครรภ์ถ้าทราบว่าทารกเป็นโรครุนแรงแต่ไม่ใช่ทุกคู่
กี่เดือน กี่เดือนฮะ ถึงจะรู้
เราดำเนินการได้ขึ้นอยู่กับชนิดของธาลัสซีเมียนะครับแต่โดยเฉลี่ยเฉลี่ยก็คือเราไม่อยากที่จะล่าช้าเกินกว่าหกเดือนของการตั้งครรภ์
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นส่วนมากก็จะประมาณสี่เดือนกว่าๆถึงห้าเดือนกระบวนการนี้สูติแพทย์ก็จะดำเนินการให้
อืม ซึ่งนั้นจะรู้แล้วนะฮะ
ครับผมนะนี่ก็คือหลักของการตรวจ
ครับ
นะครับอันนี้ตรวจแรกคลอดได้ไหมได้เหมือนกันสมมุติว่าครรภ์นี้พลาดไปแล้วไม่ได้ตรวจอยากจะเอาลูกมาตรวจเป็นธาลัสซีเมียได้ไหมติดต่อโรงพยาบาลได้เลยครับ แพทย์สามารถตรวจเลือดโดยปกติทั่วไปก็จะทราบว่าเด็กเป็นโรคหรือเปล่า
แทบทุกที่นะฮะ
แทบทุกที่ตรวจได้หมดแน่นอนครับผมนะครับอันนี้คนที่ไม่อยากมีลูกบ้างล่ะ
ตรวจได้หมด ครับ
นะครับตนเองไม่อยากตนเองกะไว้แล้วตนเองจะไม่มีลูกแน่ๆไม่ต้องตรวจใช่ไหม
ไม่อยากมีลูก ไม่ต้องตรวจใช่ไหมฮะอย่างนี้ อ่า
คำตอบของผมก็คือว่าถ้ามีโอกาสได้ตรวจสุขภาพการที่ท่านรู้ว่าท่านมีกรรมพันธุ์ธาลัสซีเมีย ถึงไม่เป็นประโยชน์กับท่านเองอาจจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่อาจจะมีลูกใช่ไหมครับแต่โดยปกติทั่วไปเนี่ยนะครับเราก็แนะนำหลักๆสำหรับผู้ที่
ครับ
คิดว่าจะมีบุตร
อืม
นะครับ
มีหลายคู่ ผมว่า ผมว่าอาจจะเป็นส่วนใหญ่ไหมฮะ ที่ไม่ได้ตรวจไม่ได้คิดว่าจำเป็นต้องตรวจ
ครับ
ไม่ได้มองถึงเรื่องนี้แล้วก็มีลูก บางทีไม่ได้ตั้งใจจะมีแล้วมีด้วยซ้ำไป
ครับ
อันนี้ถือว่าเขามีความเสี่ยงมาก เขาผิดปกติไหม หรือเขาไม่ ไม่ควรทำแบบนี้ หรือจะแนะนำไง
การตรวจหรือไม่เนี่ยครับจริงๆแล้วเป็นทางเลือกเราไม่ได้เคยบังคับให้ใครตรวจไม่ว่าคุณจะฝากครรภ์ที่ใด
ครับ ครับ
โรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนการตรวจนี้เป็นการตรวจแนะนำเพราะการตรวจเป็นการตรวจที่ง่ายให้ผลที่ชัดเจนแล้วก็กระบวนการที่จะดำเนินการต่อไปเมื่อทราบว่ามีผลตรวจเป็นพาหะเนี่ยก็ชัดเจนมากนะครับในทั่วประเทศเราก็รณรงค์อย่างมากว่า
ครับ ครับ
เราอยากให้หญิงตั้งครรภ์นั้นมาฝากครรภ์เร็ว เพื่อที่จะได้พบเร็วว่าตนเองเป็นคู่เสี่ยงหรือไม่ เพราะคุณชวัฒน์ต้องไม่ลืมว่ากระบวนการตรวจนั้นต้องเริ่มจากปัจจุบันตรวจสุภาพสตรีก่อน
ครับ
ถ้าสุภาพสตรีตรวจพบว่าเป็นพาหะหรือมีกรรมพันธุ์ตามคู่มาตรวจ เพราะฉะนั้นเราแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ ครั้งแรกมาฝากครรภ์คุณพ่อคุณแม่มาด้วยกัน
มาทั้งคู่ซะ
ฟังคำอธิบายซะ ถ้าเกิดว่าพร้อมใจจะตรวจ ตรวจพร้อมกันอาจจะเป็นการดีก็ได้
ก็คือแนะนำว่าควรตรวจ
ครับผม
ฟังดูแล้วเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ถ้าเป็นรุนแรงก็เรื่องใหญ่สำหรับเด็กที่กำลังจะออกมา
ครับ เราเคยคำนวณแล้วพบว่าถ้าเด็กเป็นโรครุนแรง
ครับ
การรักษาโดยการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดนะครับ ซึ่งหายขาดเนี่ยนะครับ
ครับ
จะใช้เงิน หนึ่งล้านบาท ล้านถึงล้านห้า
โอ้โห
นะครับ แต่ลองคิดอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดไม่ได้แล้วต้องให้เลือด สิบเจ็ด ครั้งต่อปี
อ๋อไปตลอดชีวิต
ต้อง ต้องใช้เงินประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านบาท เพื่อให้มีชีวิตอยู่ถึง
ต่อ
สี่สิบ ปี
โอ้โห
เพราะฉะนั้นรัฐบาลจึงเล็งเห็นว่าถ้าเราใช้เงินอาจจะดูมากหน่อย ในการควบคุมป้องกัน
ครับ
คือตรวจหญิงตั้งครรภ์ทุกรายให้ครบถ้วน
อืม
แล้วก็ดำเนินการให้เข้มข้นเนี่ยครับ เราน่าจะลดอุบัติการณ์หรือการเกิดใหม่ของเด็กที่เป็นโรคเลือดทาลัสซีเมียนี้ได้พอสมควร คงไม่ได้ทุกราย เพราะว่าไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ทุกรายจะเลือกยุติการตั้งครรภ์
อืม ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ผู้ที่มีอาการอยู่ฮะ โลหิตจางทาลัสซีเมียเนี่ยต้องดูแลตัวเองยังไงครับ
ครับผม การดูแลคือหลีกเลี่ยงภาวะที่จะทำให้เม็ดเลือดแดงเราแตก
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็คือเหล่านี้ก็คือการติดเชื้อนี่เองนะครับ
อืม
ใครเป็นหวัด ก็ควรจะห่างจากเรา
อื ม
ในแต่ละปีก็ควรฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ซะ
ครับ
เราจะได้ไม่เป็นโรคไข้หวัดใหญ่ชนิดที่รุนแรง
ภูมิต้านทานจะน้อยกว่าแข็งแรงน้อยกว่าคนอื่นอืม
ใช่ครับ อาหารต้องสะอาดสุกสะอาด ถ้าเกิดเราทานอาหารไปติดเชื้อในร่างกาย การติดเชื้อใดๆก็ตามแม้แต่ทางเดินอาหารก็อาจกระตุ้นให้ซีดลง
อ๋อ
นะครับ อันนี้คือหลักในการดูแล
ครับ
ยาเราก็จะแนะนำให้ทานยาบำรุงเลือดที่เรียกว่ายาโฟลิก เป็นยาเม็ดทานวันละเม็ดเดียวเอง
อืม
แต่ต้องทานตลอดชีวิต
ครับ
นะครับ พบแพทย์สม่ำเสมอเป็นระยะ ถ้าอาการรุนแรงปานกลางก็แนะนำอาจจะทุก สองถึงสาม เดือน
ครับ
ถ้าอาการรุนแรงน้อยอาจจะทุก สี่ถึงหก เดือน
อืม
นะครับ ถ้าดูแลอย่างนี้สม่ำเสมอคนไข้ก็มักจะมีสุขภาพดีแข็งแรง
อืม
นะครับ อันนี้คือการดูแลนะครับ
ฮะ
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามพร้อมที่จะมีบุตรหรือเริ่มคิดถึงการมีคู่ ตรงนั้นแพทย์ก็จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าจะต้องดำเนินการต่อไปอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ
นะครับ
อันนี้ถ้าเราพูดถึงการจะมีอะไรป้องกันได้ไหมฮะ
ครับ
ผมหมายถึงว่าบางคนอาจจะเป็นพาหะพาหะอยู่พ่อแม่แล้วจะมีลูก แต่ว่าถ้าเราดูแลตัวเองแบบนี้นะ
ครับ
สมมุติว่าถ้าลูกออกมาเป็นทาลัสซีเมียอาจจะอาจจะรุนแรงน้อย หรืออาจจะโอ้ทำให้ลูกไม่ค่อยแสดงอาการเลย ถ้าถ้าบังเอิญลูกจะต้องเป็น
กรรมพันธุ์เนี่ยครับเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงยังไม่ได้ในขณะนี้
แม้ว่าจะดูแลร่างกายอย่างดียังไงก็ตามอย่างเงี้ยครับอ๋อ
ใช่ครับนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นโรคทาลัสซีเมียเนี่ยนอกเหนือจากการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดแล้วเนี่ยในต่างประเทศในบางประเทศเริ่มใช้วิธีรักษาโดยการเปลี่ยนถ่ายยีนปกติ
เปลี่ยนถ่ายยีนเลยฮะยีนเปลี่ยนถ่ายได้ด้วยเหรอฮะ
นะครับเข้าไป ครับผมนะซึ่งก็ใช้หลักการคล้ายๆกับการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดเนี่ยแหละครับ
ทำยังไงฮะ
แต่ว่าใช้ เซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดที่มาจากไขกระดูกของคนไข้เอง
ค ครับ
ซึ่งมีกรรมพันธุ์หรือยีนที่เป็นธาลัสซีเมียใช่ไหมครับแล้วเอามาเปลี่ยนแปลงซะให้กลายเป็นยีนปกติ
ครับ เขาเขาเปลี่ยนยังไง ดึงออกมาแล้วไปเปลี่ยนยังไง
ใช้วิธีในหลอดทดลองใช่ครับก็เป็นวิธีทางเคมีเนี่ยแหละครับที่จะเปลี่ยน
เหรอฮะ แล้วก็ค่อยฉีดกลับเข้าไปเหรอ
แล้วเสร็จแล้วก็เอาใส่กลับเข้าไป
อ๋อ
ถ้าวิธีนี้ทำสำเร็จแล้วแพร่หลายแล้วราคาถูกเนี่ยครับ
ครับ
วิธีนี้จะเป็นประโยชน์ตรงที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องต้องหาผู้บริจาค
ที่ตรงกัน
ถูกครับเพราะว่าเป็นการใช้ไขกระดูกของตัวคนไข้เอง
อ๋อ
แต่วิธีนี้อาจจะยังมีความกังวลอยู่บ้างเพราะเป็นวิธีที่ในกระบวนการเนี่ย
ครับ
จะต้องใช้เชื้อไวรัสเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อนำยีนปกติเข้าไปในเซลล์
เชื้อไวรัสพอบอกไวรัสก็อ้าวเชื้อโรคนี่เชื้อโรคหรือเปล่า
นะครับ งั้นบางคนก็จะเริ่มกังวลว่าการปลูกถ่ายอาจจะไปทำให้ไวรัสแพร่ในร่างกายอะไรเงี้ยนะครับทั้งนี้ทำให้การปลูกถ่ายนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการทดลองแต่เป็นการทดลองที่เริ่มเห็นผล
ครับ เหรอฮะ
นะครับผมคิดว่าในอนาคตเราก็จะเห็นการรักษาด้วยวิธีนี้มากขึ้นนี่ยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือในกรณีที่คุณพ่อคุณแม่ทราบว่าตนเองเป็นพาหะ
ครับ
สูติแพทย์ก็มีเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เราเรียกว่าการทำเด็กหลอดแก้วเราจะเพิ่มกระบวนการคัดเลือกตัวอ่อนเข้าไปโดยการที่คัดเลือกเอาตัวอ่อนที่ทราบว่าไม่เป็นธาลัสซีเมีย
ครับ อื ม
ผสมในหลอด แก้วหรือจานเลี้ยงนะนะครับว่าง่ายๆเสร็จแล้วก็ตรวจซะก่อนว่าตัวอ่อนใดเป็นตัวอ่อนที่ไม่เป็นโรคแน่ๆเสร็จแล้วจึงเอาตัวอ่อนนั้น
ครับ ครับ
ถ่ายเข้าไปในโพรงมดลูกของคุณแม่
อันนี้อันนี้เลือกเลย
วิธีนี้เป็นการเลือกนะครับวิธีนี้มีข้อดีคือถ้าตั้งครรภ์ได้การตั้งครรภ์นั้นไม่เป็นโรคแน่นอน
ฮะ อืม
แต่ก็มีข้อจำกัดคือประสิทธิภาพของวิธีนี้จะไม่เท่ากับการตั้งครรภ์เองโดยธรรมชาติ
ครับ
คุณจะเห็นว่าในปัจจุบันมีทางเลือกหลายวิธีเราจึงแนะนำว่าการทราบเร็วว่าตนเอง
ฮะ อืม
มีกรรมพันธุ์นะ
ครับ
ก็จะมีทางเลือกต่อท่านมากกว่าการทราบช้า
ครับ
นะ
งั้นอาจารย์อยากจะย้ำตรงไหนกับคนไทยกับผู้ที่ชมรายการอยู่ตอนนี้ฮะ
ครับผมผมคิดว่าศูนย์ธาลัสซีเมียเนี่ยมีจุดประสงค์ที่เราตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนกระบวนการในการควบคุมป้องกัน
ครับ
นะครับและกระบวนการรักษาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นศูนย์ที่ค่อนข้างครบวงจรสำหรับตรงนี้แต่ศูนย์ธาลัสซีเมียไม่ใช่สถานที่เดียวในประเทศไทยที่ท่านสามารถไปรับบริการที่เกี่ยวข้องกับธาลัสซีเมียได้งานธาลัสซีเมียในประเทศไทยเนี่ยจะสำเร็จได้ต้องอาศัยความร่วมมือจากแพทย์หลายสาขาแต่ที่สำคัญต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชน
อืม ครับ ครับ
เราอยากให้คนไทยนั้นมีความใส่ใจต่อสุขภาพของตนที่เรายังสำเร็จไม่ค่อยเข้มข้นนักก็มักจะเกิดจากการที่คนไทยไม่ค่อยใส่ใจต่อสุขภาพมาฝากครรภ์ช้า
ครับ อืม
แล้วก็เมื่อมาฝากครรภ์ก็มาคนเดียวแฟนก็ตามไม่ได้สามีไม่มาพบแพทย์โอกาสที่จะทราบว่าความเสี่ยงอยู่ที่ไหนจะป้องกันได้อย่างไรเนี่ยมันก็จะน้อยลงครับ
อืม ครับ นี่ก็คือข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่อยากจะมีลูก แล้วก็ตั้งใจตั้งเป้าหมายว่าเอาเราจะมีลูกด้วยกันนะ แต่ ประเด็นนี้ก็สำคัญนะครับ เป็นพาหะหรือเปล่า ลูกออกมาจะมีความเสี่ยงในการเป็นธาลัสซีเมียมากน้อยแค่ไหน ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับข้อมูลประโยชน์จากศูนย์ธาลัสซีเมีย
ยินดีครับ
แล้วถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่ศูนย์ได้ใช่ไหมฮะ
ครับผมยินดีครับ
ครับติดต่อได้เลยนะครับ ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ที่ขึ้นที่หน้าจอตรงนี้ ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วพบกับศิริราช สามร้อยหกสิบ องศาได้ใหม่ในครั้งหน้านะครับ จะเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับด้านไหนในสุขภาพร่างกายของเราติดตามกันนะครับ วันนี้ผมและอาจารย์ชนินทร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ